กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟน ครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีนะครับ สิพามาคุยกันหลังลาวพัฒนาออกพี่น้องนะครับ คุยกันหลังลาวพัฒนาออกพี่น้อง นะครับ ขอให้พี่ให้น้องนะ นะครับ พ่อใจดีมีความสุขพี่น้อง นะครับ ความสุข ที่สุดพี่น้องนะครับ พ่อใจดีทำได้แล้วหลังจากที่หลุด จับคู่หลุดแต่เข้ามาตลอดพี่น้องแนวทางหลุดมาตลอดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ พ่อใจดีนะครับ ได้ ฟังลาวพัฒนาออกดีใจเป็นที่สุดเฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุขได้แล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิงนะครับมาเบิง มาเบิงแนวทางลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาออกหยังพี่น้องเดี๋ยวมาเบิงกันนะครับ แนวทางลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะออก นะครับ หก ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้าพี่น้องนะครับแนวทางออก พี่น้องครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดกุมภา พี่น้อง นะครับ ยี่สิบแปดกุมภาลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง นะครับ วิ่งบนล่างสามกับสี่พี่น้อง นะครับ จับคู่ให้สามหนึ่ง สามหก สามแปด สามเก้าพี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดเกือบแตกบนแตกล่างพี่น้อง เกือบแตกบนแตกล่างพี่น้องนะครับ เลขสามตัวออกสี่ สาม เก้าพี่น้อง นะครับ เลขล่างออกสองสี่พี่น้อง พ่อใจดีมาวิ่งบนล่างสามเก้า สามกับสี่วิ่งมาหมดเข้าไปที่สามเก้าตรงๆไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ นี่ครับผมเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างสามกับสี่มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง นะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างเด้อ จับคู่แตกสามเก้าไม่ต้องกลับพี่น้องเกือบสี่สองพี่น้องนะครับ เกือบสี่สองเลยเด้อพี่น้องสิบอกให้ นะครับเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดแต่แนวทางออกสองสี่สี่สองพี่น้อง นะครับ สุดยอดพี่น้องบอกได้เลยว่า สุดยอดพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับพอใจดีเฮ็ดไหนพี่น้อง เอฟ ซี มีความหวังขึ้นมาแล้วพี่น้องรุ่นรัฐบาลไทยไม่ผิดหวังพี่น้อง นะครับต่อรัฐบาลไทยบ่ผิดหวังพี่น้องนะครับเนาะ นะครับสำหรับพ่อใจดีนี่แหละความสุขของพ่อใจดีที่มอบให้ เอฟ ซี มอบให้ สมาชิกพ่อใจดีนะครับ พ่อใจดีเสียความรู้สึกมาหลายงวดแล้วมีแต่ เข่าแต่หลุดพี่น้องแต่จับคู่บ่เคยแตก ก็สิซ่าแน่พี่น้องย้อนหยังว่าติเฮ็ดแต่ความมั่นใจกับพี่กับน้องซะก่อนพี่น้องนะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดพี่น้องนะครับจับทั้งคู่เข่าทั้งบนทั้งล่างวิ่งลูดเข่าเมดพี่น้อง นะครับเกือบแม่นเข่า เลขล่างสี่สองสองสี่พี่น้องเกือบแตกเลย นะครับ สุดยอดพี่น้องนี่เบิ้งตัวฟันพี่น้องเอ้ยฟันน่ะมักพี่น้อง ตัวฟัน พี่น้อง ตัวฟัน นะครับ ชุดสามตัวหนึ่งสี่แปดพี่น้อง ชุดสองตัวสี่แปดพี่น้องชุดกันสามแปดพี่น้อง แต่วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวสี่พี่น้อง นะครับเข้ามาที่สี่เด้อ โอ้พี่น้องสุดยอดหลายนะครับแนวทาง นะครับ สาม สี่สามเก้าสองสี่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องนะครับ สุดยอดเลย พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้อง บ่อยากปากเว้าหลายพี่น้องเอ้ยมันบ่เข้ามาโดนพี่น้อง เขาเอาแต่ตัวเก่ามาหลายเฮาก็ท่อนะพี่น้องเนาะท่อหลายนะครับเอาตัวเก่ามาท่อหลายพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้ก็วิ่งซีเข่าพี่น้องอันนี้พ่อใจดีกับเด่นซีเลยพี่น้องจัดให้สี่แปดเลย เจอ้อยก็มาสามแปดออกสามเก้าพี่น้องฟันสามเม็ดเดียว ปูท่องกับฟันแปดแปดหนึ่งปูมงคลฟันท่องไปที่เจ็ด จับคู่เจ็ดสี่หลุดปูรวนฟันหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด ปูสอนฟันท่งไปที่ห้าจับคู่ห้าแปดปูสี่หนึ่งฟันท่งไปที่สี่จับคู่สี่หนึ่ง เกือบคือกันพี่น้องนะครับ แต่ ฟันให้พี่น้องเข่ามาอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับตัววิ่งตัวลูดเนาะ นะครับ นะครับสำหรับตัววิ่งตัวลูดเนาะ นะครับ โอ้ยถ้าเป็นสามแปดพี่น้องระเบิดเถิดเทิงเลย นะครับเป็นสามเก้าซื่อๆ เนาะพี่น้องเป็นสามเก้าซื่อๆแต่เป็นสามแปดระเบิดเถิดเทิงเลย นะพี่น้อง นะครับ สุดยอดพี่น้องอ่ะดีใจพ่อใจดีกะดีใจแล้วพี่น้องนะครับสำหรับ ปูอื่นๆพี่น้องนะครับสำหรับปูอื่นๆเนาะ นะครับปูซีหนึ่งนี่ก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าวิ่งซีเข่าพี่น้องวิ่งสี่เข้าเด้อโอ้มาสี่สองอยู่ปูซีหนึ่งพี่น้อง มาสี่สองอยู่ ปูซีหนึ่งมาสี่สองอยู่ นะครับแสดงว่าพ่อใจดีบอกแล้วเฮ็ดจังได้กะสร้างมาทั้งบนทั้งล่างแน่นอนเป็นจังไดพี่น้องแม่นความพ่อใจดีบ่ พ่อใจดีรู้สึกว่าจะมาบนมาล่างพี่น้องนะครับ ก็มาจริงๆพี่น้องนะครับมาจริงๆปูสี่หนึ่งวิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่ ฟันที่สี่เม็ดเดียว พี่น้อง จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองและสี่สามพี่น้องเป็นจังใดพี่น้องชัดเจนเนาะ นะครับนี่คือแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง สำหรับปูสอนพี่น้องปูสอนหลุดได้พี่น้องเด้อศูนย์กับห้า นะครับปูสอนศูนย์กับห้าเนาะ นะครับ ปูอุดรศูนย์กับหนึ่งพี่น้องหลุดนะครับ ปูมงคลหกกับเจ็ดหลุดครับ นะครับ ปูท่องพี่น้อง ปูท่องนี่ เจ็ดกับแปดหลุดนะครับ พี่น้องบ่เป็นหยังพี่น้อง เจ๊อ้อยก็ฟันสามเม็ดเดียวมาสามแปดพี่น้องนะครับ เสียดาย เพิ่นฟันสามเม็ดเดียวแล้วก็ฟันสามแปดพี่น้อง เสียดายอยู่นะครับสำหรับเจ๊อ้อยเนาะเดี๋ยวติดตามเรา นะครับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้บนล่างมีแน่นอนนะครับ อ่ะพี่น้องครับคุยกันหลังลาวพัฒนาออกยิ้มหนำสำราญดีใจเป็นที่สุดเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ได้พี่น้องนะ นะครับเดี๋ยวมืออื่นเข้ามาดุน รัฐบาลไทยจังได้ก็ถือบนถือกลางแน่นอนนะครับอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ